ลุยมากับข้าวเช้าครับ ก็มีเมนูสองอย่างครับ ก็มี ป่นกบครับ ป่นกบกับคั่วกบใส่หน่อไม้ส้ม ครับ ช่วงนี้อยู่บ้านครับ หาไต่ปูไต่กบไต่ปลามา เฮ็ดอาหารเช้าครับมื้อนี้ ตอนนี้กำลังคั่วพริกอยู่ครับ พริกก็คั่วแล้ว ตอนนี้คุณไปดูเอากัน พริกคั่วแล้ว ตำพริกกระเทียมครับ พริกกระเทียมคั่วแล้วครับ มีช่วงโควิดครับ เฮ็ดกับข้าวก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยนะครับ อันตรายครับ ตำพริกเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเนื้อกบใส่ครับ เนื้อกบ โอ้ เป็นเนื้อนะครับ เนื้อใส่ หากินยากนะครับ ปีหนึ่งได้กินเทื่อนึงครับ ฝนตกครับ หน้าฝน นี่ก็คั่วไปแล้วครับ คั่วกบใส่หน่อไม้ส้มไปแล้วครับ มีตำป่น ข้าวเช้ามื้อนี้ครับ เป็นเนื้อมัน เนื้อกบ ต้องตำมันละเอียดนะครับ เพื่อจะกบเป็นเส้นครับ นะ เดี๋ยวมาไม่มา อันนี้ก็ นี่น้ำมันปลาร้านะครับ ใส่หน่อยใส่หลายแล้วแต่เขามักครับ ที่เอาแบบแข็งๆหรือเอาแบบเป็นน้ำครับ แบบแข็งๆกำลังพอดีครับ ผงนัวน้อยนึงครับ ผงนัวน้อยนึง เดี๋ยวน้ำปลาครับ น้ำปลาอย่าใส่หลายมีเค็มครับ ครับ นี่ก็เสร็จแล้วครับ เมนูมื้อนี้กับข้าวสองอย่างครับ ตำแจ่วกับคั่วกบใส่หน่อไม้ส้มครับ ครับ มาครับ คั่วกบ คั่วกบ คั่วกบใส่หน่อไม้ส้ม ตับกับไข่ครับ อู้ ไข่ พาสาวสวยกินคั่วกบใส่หน่อไม้ส้มมื้อเนี่ย ฝรั่ง เอาฝรั่งมาจากเมืองนอกครับ
โอ้
มาจากสหรัฐ ฝรั่งกินคั่วกบ ใส่ลูกโดด โอ้ เผ็ดดี ผักกับผักธรรมชาติข้างฮั้วแหละครับ กระถินบ้าน ยอดกระถิน เผ็ด เดี๋ยวครับ